วันนี้ prop แน่นมากพูดเลยว่าของที่จะมาอวดในวันนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบขาดไม่ได้ เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยเก๋กูดขึ้นมาแบบเราไปทะเลถ้าอยากรู้ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนจ้า เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเห็นแต่งตัวแบบนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันคะ
เชียงใหม่
เชียงใหม่ถูกต้องค่ะทุยไม่ใช่เราจะไปเที่ยวทะเลกันจ้า พอดูออกเนาะว่าจะไปทะเลเพราะวันนี้เนี่ย ใส่ชุดว่ายน้ำถึงจุดที่ใส่ชุดว่ายน้ำมาถ่ายคลิปแล้วตอนนี้นะคะเรากำลังจัดของอยู่ค่ะซึ่งเป็นอะไรที่แบบน่าสนใจมากเพราะพูดเลยว่าของทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยสุดปังปังปังปะปีสุดปังปังปัง ถึงไหนนะ วันนี้ prop แน่นมากพูดเลยว่าของไปทะเลเนี่ยไม่เคยซ้ำและเนี่ยก็คือเป็นของที่แบบ shopping มาใหม่เพิ่งได้มาใหม่ล็อตใหม่ล่าสุดนะคะไป4วันแต่ว่าเอากระเป๋าแบบ28นิ้วอะวันนี้เนี่ยก็เลยจะมาเห่อของที่ shopping มานะคะพร้อมแจกพิกัดลายแทงให้ไป shopping ตามกันเลยจ้า มาอันดับแรกเลยนะคะไปทะเลแล้วก็ต้องมีชุดว่ายน้ำสวยๆอะไรอย่างนี้เนาะชุดว่ายน้ำที่เป็นร้านแนะนำใน IG เลยนะคะร้านแรกก็คือร้าน SUNKISS.BKK เลยค่ะ อันนี้เป็นชุดที่ไปทะเลรอบที่แล้วนะคะก็จะเป็นชุดเหมือนแบบว่าเป็นเอี้ยมๆอะไรอย่างนี้เนาะดีไซน์ของเขาจริงๆก็คือจะมีความแบบแปลกแต่ว่าก็ดูแบบมีอะไรอะไรส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นชุดว่ายน้ำ one piece นะคะดีไซน์จะเป็นแบบคล้องคอเนาะแล้วก็เหมือนมีเชื่อมกันตรงนี้สำหรับใครที่กังวลเรื่องหน้าท้องมันก็จะช่วยแบบพรางหุ่นด้วยนะร้านนี้สำหรับใครชอบแบบมาตรฐาน basic ไม่เวอร์วังไม่ฉูดฉาดอะไรอย่างนี้ค่ะก็ลองเข้าไปดูได้ที่ร้านนี้ร้านนี้นะคะก็จะเป็นชุดว่ายน้ำสไตล์แบบ high ๆหน่อยเซ็กซี่น่าค้นหาส่วนใครที่ชอบลายฉูดฉาดนะคะแบบนี้ที่ใส่อยู่นี่อันนี้ตัวนี้ใส่อยู่นะคะเป็นของ COCO.CABana นะคะจริงๆแล้วลายเนี้ยเขาจะมีด้วยกันทั้งหมด2แบบนะคะเป็นแบบ one piece ที่ดาวใส่อยู่นะคะก็จะเป็นแบบสไตล์ใส่เดี่ยวเส้นสปาเกตตี้นะคะแล้วก็มีอีกแบบนึงเป็นสไตล์ two piece นะคะลายนี้น่ารักมากดาวชอบอะไรที่มันแบบสีสันสดใสไปทะเลแล้วก็ควรจะสดใสแล้วก็ไม่ควรจะแบบอึมครึมอย่างเดียวแบบกากันแล้วก็แบบว่าเป็นแบบผู้หญิงแบบครึมครึมคิดว่าไหนเข้ากับดูดาวมากกว่ากัน
กากัน
กากันแล้วต้องเป็นผู้หญิงแบบ
เอาเซ็กซี่ไม่รอด
ร้านที่ไปซื้อชุดว่ายน้ำมาเนี่ยนะคะก็คือมีทั้ง IG แล้วก็มีหน้าร้านนะคะซึ่งหน้าร้านเนี่ยเขาจะอยู่ที่สยามสแควร์ซอย4นะคะอยู่ตรงแถวๆร้าน True Coffee จริงๆแล้วมันจะเป็นแบบ multi store ที่ขายของเกี่ยวกับไปทะเลนะคะใครที่จะไปทะเลแล้วนึกอะไรไม่ออกเข้าร้านนี้เนี่ยสามารถซื้อได้ครบก็จะมีแบบพวกแว่นกระเป๋าเสื้อชุดว่ายน้ำอะไรนะคะขายเยอะแยะมากมายเลยนะคะก็ลองแวะเข้าไปดูกันได้ต่อไปนะคะเป็น prop ที่แบบขาดไม่ได้เลยนะคะก็คือนี่กระเป๋าจ้า นี่เลยนะคะอันนี้เนี่ยได้มาจาก IG นะคะที่ชื่อว่า TGIF Store นะคะ เป็นแบรนด์ใน IG นะคะ ขายของแบบราคาถูกแล้วก็คุณภาพดีนะคะ อย่างแรกเลยเป็นกระเป๋าสานจะมีสีขาวกับสีดำเราเลือกสีดำมาหูหิ้วเขาจะมีทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาวบางทีเราก็คือแบบอยากสะพายเนี่ยปะหรือบางทีเราก็แบบอยากถ่ายรูปอะถืออย่างนี้ก็ยอมได้แล้วความดีงามคืออะไรอีกรู้ไหม ข้างในทุกคน นี่มันเป็นกระเป๋าผ้า เราสามารถใช้แบบแยกชิ้นกันก็ได้ จะใช้อันนี้เดี่ยวๆก็ได้ หรือจะใช้กระเป๋าผ้าเดี่ยวๆก็ได้เฮ้ยมันได้3ลุค3สไตล์เลยอะอีกอันนึงเป็นกระเป๋าที่แบบกำลังฮิตในช่วงนี้เลยนะคะ ก็คือกระเป๋าแบบ bucket จ้า หรือว่าเขาเรียกว่าเหมือนแบบกระเป๋าถังน้ำแข็งเนาะ อันนี้ก็คือจะมีดีไซน์แบบผูกกันของหกด้วยนี่นะคะ หรือจะถือแบบนี้ หรือใช้สายพายเป็นกระเป๋าข้างๆ เอานี้ก็คือไม่ต้องไปทะเลก็ได้นะคะ เอามาแบบใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ยก็ได้ แต่ว่าเห็นมันใบตะมูตะมีแค่เนี่ยก็คือจะบอกว่ามันจุของได้เยอะมากเลยนะ กระเป๋าแบบพวก bucket อย่างเงี้ย ต่อไปนะคะที่ขาดไม่ได้หนึ่งสิ่งเลยก็คือนี่แว่นตานะคะ ได้มาจากใน IG นี้เลยค่ะ SIGHTSEEING.SUNGLASSES ร้านนี้เขาดีนะ ซื้อแว่นแถมอะไรด้วยรู้ไหมแถมพลาสติก ไม่ใช่แถมไอ้นี่แถมกระเป๋าแว่นแล้วก็ผ้าเช็ดแว่นนะคะ นี่เลย ส่วนแว่นเนี่ยมีให้เลือกหลายแบบแล้วก็ราคาเนี่ยเป็นมิตรมากๆเนี่ยนี่นะคะ
มิจฉาชีพ
นี่เลยแดดแรงมากโอ๊ยต้องใส่แว่น อันนี้ก็คือจะเป็นแว่น fashion ในราคาที่แบบว่า ไม่แพงสามารถซื้อได้หลายอัน ถ้าใครเสียดายค่าส่งหน่อยก็ซื้อหลาย ๆ อัน อันนี้นะคะ อันเนี้ยมันก็มีให้เลือกหลายแบบหลายสีเลยนะคะ ใครจะเลือกเป็นแบบ fashion ใครจะเลือกเป็นแบบ basic ที่มันเข้าได้กับทุกชุดก็ได้นะ แต่ว่าไอแบบ basic เนี่ยเรามีแล้วเราก็เลยเลือกแบบ fashion มาที่มันเป็นแบบสีๆนะคะ อันนี้ชอบอันนี้แบบชอบสไตล์แบบนี้ แต่เวลาใส่จะไม่ใส่อย่างเงี้ย จะใส่แบบอย่างเงี้ย เวลาถ่ายรูปอะ
เจนี่
ก็สามารถใส่ อย่างนี้ได้ไหม
ได้แล้วก็
คือแว่นนะเราอยากให้เขารู้ว่าเฮ้ย
เออแล้ว
อยากให้คนทักอะได้ปะ
ได้ได้ได้แล้วก็นี่ตรงข้างหน้าอกข้างหน้าอกไว้เออเออดีดีดี
เป็นไง เก๋ๆวะต่อไปมีแว่นแล้วก็ต้องมีสายคล้องแว่นนะคะอันนี้ได้มาจาก IG 88_SECONDH นะคะ ก็จะเป็นสไตล์ที่เขากำลังฮิตกันอยู่เลยเนาะก็จะสามารถคล้องได้ทั้งแว่นนะคะ แล้วก็คล้องแมสเทคนิคการเลือกอีสายคล้องเนี่ย ถ้าไม่อยากไปยืนข้างหน้าร้านนานๆเนี่ย ให้เราดูก่อนว่าเสื้อเราอะพื้นแล้วเนี่ยเป็นสีอะไรแบบมีสีอะไรเยอะที่สุดนะ แล้วเราค่อยมาเลือกสีแว่นนะคะ ให้มันเข้ากัน เฮ้ยลืมอวดอันนี้
เอาดอกไม้ไปด้วยเหรอ
เอาดอกไม้ไม่ได้ <laughs> ก็เห็นมันมีอยู่ในกระเป๋าอะมันเป็นแบบอะก็เลยคิดว่าเนี่ยแหละเอาไปด้วย กูบอกแล้วว่าทริปเนี้ยกูแบบจัดเต็มมาก ดอกไม้ก็ซื้อจากใน IG SEOULSWEET.STUFF นะคะ อันนี้เนี่ยขายดอกทิวลิปถูกมาก ดอกละ 15 บาท แล้วก็มีให้เลือกมากสุดด้วยกันทั้งหมด 10 สี เอาไว้เป็น prop ไปถ่ายรูปที่ทะเลกันได้นะจ๊ะ
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยต่อไปนะคะก็เป็นเครื่องประดับจากร้าน H of Material นั่นเองค่ะ ร้านนี้คือแบบขายเครื่องประดับแต่แบบสวยๆ ดูไฮดูแพงแต่ราคาที่ใช้สอยเข้าถึงได้นะคะ สามารถ shopping ได้หลายอันแล้วก็มีของใหม่มาอัปเดตตลอด จะใส่แบบไปทะเลก็ได้ หรือว่าจะใส่แบบเก๋ๆสวยๆ ในทุกๆวันก็ได้นะคะ จะเป็นสร้อยมุกแบบติดคอสร้อยมุกติดคอก็จะแบบ <coughs> ตลกวะ ต่อไปนะคะเป็นผ้าชายหาดอยากเก๋ก็ต้องพลาดไม่ได้ อันนี้เนี่ยเป็นผ้าคลุมจาก Gentle Woman นะคะอันนี้เป็นลายในคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ จริงๆแล้วคือเขามีชุดว่ายน้ำที่มาพร้อมกับลวดลายนี้ด้วยนะคะ ก็คือจะเป็นลายที่เหมือนกัน แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะที่เป็นลายนี้เหมือนกันลองเข้าไปดูแบบก็ได้นะคะที่ IG เลย ใครที่ใส่ชุดว่ายน้ำแล้วกลัวมันโป๊แล้วก็สามารถเอามาเป็นพันเอวพันตัวอะไรอย่างนี้นะคะ ต่อไปนะคะนี่เลยเป็นผ้าโพกหัวค่ะจากร้าน ALISTNISTA นะคะ เป็นของพี่แอบองนั่นเองนะคะ จะเป็นผ้าโพกหัวสไตล์ที่เป็นแบบผ้าไหมพรมนะคะ ผ้าโพกหัวนี้นะคะ ก็จะมีหลายสีเลยนะคะ เราเลือกสีขาวมาเพราะว่าอยากให้มันเข้าได้กับทุกๆลุคเอาเป็นว่าแนะนำให้เข้าไปดูใน IG เลยนะคะ มีของน่ารักเยอะมากเลยนะคะ ตามเข้าไป shopping กันได้จ้า สิ่งต่อไปนะคะ ที่จะอวดก็คือหมวกจ้า อันนี้เรียกว่า hat อันนี้เรียกว่าอะไรแรด <laughs> แกงตัวเอง อันนี้นะคะก็เป็นหมวกสานนะคะ ซึ่งเวลาไปทะเลก็คือขาดไม่ได้เลย อันนี้เป็นหมวกจากร้าน Seas and We Wear <laughs> ทุกคนตีกันหลังกล้องว่าร้านเนี้ยร้านอะไรขึ้น IG ตึ้ง
ซีแซนวีแวร์
เพื่อนอ่านว่า C Sand
วีแวร์
We Wear อ๋อตอนแรกอ่านเป็น Seas and We Wear ก็ว่าทำไมมัน C Sand วะ อ๋อ ขอโทษขอโทษ อันนี้นะคะก็เป็นหมวกสานนะคะ แล้วก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรสายคาดนะคะ อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้ กับอีกอันนึงนะคะ เป็นหมวกเขาเรียกว่าหมวกเทนนิส
แคดดี้
หมวกแคดดี้ใส่ออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะ ก็มาจากร้านนี้เลยนะคะ 17 Monday Shop นะคะ อันนี้เนี่ยถามว่าเหมือนกันไหมก็คือคล้ายๆกันแต่ว่าความแตกต่างก็คือ อันเนี้ยมันจะมีแบบใส่คล้องคอ ซึ่งเตยอ่ะเพิ่งใส่ก็เลยแบบว่าซื้อตาม <laughs> เนี่ยมันก็มีความดีงามตรงนี้นะคะ แค่นี้ก็คือต่างกันแล้ว แค่นี้ก็คือต้องแบบซื้อมาทั้งคู่ ตรงเส้นคาดไม่เหมือนกันอ่ะ เราก็ต้องมีเนื้อออกปะก็คือเอาไปด้วยทั้งคู่อ่ะแล้วก็ก่อนไปวันนี้นะคะ ก็จะมีของที่แบบว่าไม่ได้ซื้อมาจากใน IG แต่แนะนำว่าควรที่จะเอาไปด้วยนะคะ เพราะมันจะทำให้การถ่ายรูปการไปทะเลของเราเนี่ยเป๊ะปังเวอร์ความชิ้นแรกนะคะก็คือเชือกผูกข้อเท้านะคะ เวลาที่เราใส่ชุดว่ายน้ำเนาะนั่งไขว้อย่างเงี้ยแล้วก็แบบเอ้ยโชว์ข้อเท้าอ่ะ แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่แนะนำว่าควรเอาไปก็คือ reflect โอ้คนคิดว่ามันเวอร์ใช่ไหมเออก็เวอร์แหละก็ยอมรับเวลาที่พระอาทิตย์จะตกอ่ะเราจะต้องนั่งหันหน้าให้กล้องแล้วกล้องมันจะย้อนแสงใช่ไหมแล้วถ้าเรามีสิ่งเนี้ยมันก็จะแบบช่วยทำให้หน้าเราสว่างขึ้นมาได้หน้าเราก็จะแบบไม่มืดแนะนำว่าควรพกไปแต่ว่าซื้ออันเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้ก็มีอันเล็กๆขายนะคะแล้วก็พับได้เอ๊ะหรือว่าเวลาเราร้อนบังแดดได้ด้วยอย่างนี้แนะนำว่าให้พกไปรูปเราจะสวยมากและสิ่งสุดท้ายนะคะที่ทำให้การถ่ายรูปเนี่ยสวยขึ้นอันเนี้ยแนะนำมากๆก็คือนี่เลยค่ะ อันนี้เนี่ยเป็นพวกทำผิวแทนนี่คือจะเป็นทำตัวแทนเลยนะคะทำตัวแทนก็คือเราไม่ได้ทำเองทำตัวแทนให้คนอื่นทำอันนี้ของเจอเก้นนะคะไปซื้อมาที่ประเทศไหนไม่รู้จำไม่ได้อะไรอย่างงี้เนาะอันนี้มันจะแบบเป็นมูสนะคะพอทาไปแล้วมันจะทำให้เราผิวแทนทันทีเลยแล้วเวลาถ่ายรูปเนี่ยเราก็จะดูแบบตักแดดซึ่งจริงๆแล้วอะไม่ตักแดดแล้วก็แบบตักแดดปลอมว่าอยากให้ผิวสวยไปมากกว่าเดิมอยากให้ผิวดูแบบ glow shine เงาผิวอะสะท้อนแดดอะให้ใช้ตัวนี้ทุกคนบาลีบอดี้ค่ะมันเป็นเหมือนแบบ oil บำรุงผิวนะแต่ว่ามันจะผสม shimmer ลงไปด้วยนะคะเวลาทาเนี่ยแล้วมันกระทบแดดอะคือแบบสวยมาก อันเนี้ยพูดเลยว่าทำให้ผิวสวยแบบโคตรโคตรเวลาโดนแดดนะแล้วเราก็จะแบบไม่แห้งไม่เกรียมด้วยนะคะจริงอันเนี้ยทาก่อนถ่ายรูปนะโอ้ผิวมันจะแบบ glow เปล่งประกายผิวสู้แดดสู้กล้องแบบว้าดีเอาละค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเห่อของพร้อมบอกพิกัดให้กับทุกคนได้ดูแล้วนะคะว่าสิ่งที่ช็อปมาจากใน IG เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะแล้วก็เป็นเทคนิคที่ทำให้ทุกคนเนี่ยถ่ายรูปได้สวยจริงๆนะคะใครที่จะไปทะเลในช่วงนี้เนี่ยถ้าถ่ายรูปแล้วไงเนี่ยอย่าลืมแท็กมาอวดกันได้นะคะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ